ตอนนี้เรามาถึง ริมแม่น้ำมูลเลยนะครับ ตอนนี้ สถานการณ์ แม่น้ำมูลนะครับ จากระดับการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วม ในวันที่2 ตุลานะครับ อันนี้จะมากกว่า นะครับ ถือว่าอยู่ในระดับสีแดงระดับ 115.11 นะครับ สูงกว่าตลิ่ง 3.11 แล้วนะครับโดยเฉพาะอำเภอวารินชำราบ ระดับน้ำวันนี้สูงกว่าเมื่อวานนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ ถนนริมฝั่ง นะครับ ริมฝั่งหน้าวัดสุปัต นะครับ ก็มีน้ำเอ่อเข้ามาแล้วนะครับ มันท่วมมันฟุตบาทบ่เมื่อวาน
มันขึ้นมาขึ้นเนี่ย
อ๋อมันขึ้นเมื่อคืนบ่
ช่วง3 ทุ่ม 3 ทุ่มน้ำมันขอทอ
อ๋อครับ
น้ำมันขอท่อระบายน้ำท่อสีฟ้า
โอ้ยังพุดพุดพุดขึ้นอยู่นะ ถนนเส้นนี้ไปไกลบ่บัดนี้
ครับถ้าบุญรวมเมื่อแล้วบ่เกิน เที่ยงหรอกทั้งนี้บ่เกินไปเนี่ยฟุตบาททั้งนี้ก็จะท่วมหมด
น้ำมาหลายเนาะปีนี้
ได้ครับ
ก็ปี21
พอถึงหรอก21
บ่
ปี62เนี่ย
62 สูง
น้ำเหลืออยู่70 เซนปี62
62ท่วมกว่านี้อยู่ติ
ปี21เนี่ยสูง อยู่นี่อยู่น้ำระดับ10 เมตร
ครับ
น้ำอยู่ระดับ10 เมตร ถึงอีกเมตรหนึ่ง จากปี62ครับ
เส้นนี้เฮาไปเนี่ยมันไปขึ้นไสไหน
ไป ครับออกรอบเมือง
อ๋อเส้นรอบเมืองเลยบ่
ครับ รวมหมดแล้ว
ผมก็บ่ทันเคยมาจักเทื่อ <laughs> บ่ทันมาจักเทื่อเห็นแต่ทาง
แต่ก่อนก็บ่มีหรอกเฮาเพิ่งจะทำ
ครับ ตอนนี้ถนนรอบ ตลิ่ง แม่น้ำมูลนะครับ น้ำได้ เข้าท่วมแล้ว ครับที่ผมเดินนี่คือฟุตบาทนะครับ ถามชุมชนชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้บอกว่า น้ำท่วมเมื่อคืนนี้ น้ำไหลเข้าท่อระบาย แต่เมื่อคืนนี้ประมาณ3 ทุ่มนะครับ แต่ดูบรรยากาศนะครับ คาดว่าประมาณเที่ยงนะก็จะอาจจะ รถผ่านไปมาไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้มี น้ำอยู่ หมานบ่
บ่ได้อยู่ครับ
<laughs> ปลาซิว
ปลาธรรมชาติ 100%
ครับ มันท่วมเมื่อคืนนี่บ่ครับ
มัน
ในส่วน
เห็นพอมันอยู่น้ำมือนี่เพิ่นว่ามันเข้าเมื่อคืนนี้แม่นบ่พ่อ
แม่น
บาง3 ทุ่มเพิ่นว่า
แม่นประมาณ3 ทุ่ม
ครับ ขนาดเฮ็ดสูงเนาะ ทางเฮ็ดสูงซ้ำนั่นก็สิท่วมคือเก่าคือว่าน่ะ
เอ้า
เดิม
เส้นนี้สิไปขึ้นไส
วัดสมบัติครับ
ถนนเส้น ฮะ
วัดสมบัติ
วัดสุปายก็เลี้ยวขึ้นบ่
แม่น
แม่นครับ
อ๋อสุดฮอดนี้แม่นบ่
บ่มันสุดพุ่นแล้วบ้านทับไทยพุ่นม่วนบ่
พูดแล้ว
อ๋อแสดงว่าท่วมเบิดที่สันแถวนั่น
รวมหมดแล้วครับ
มัน ไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้แล้วครับเอาเมื่อยแล้ว
ไปบ่ได้ เพราะมันต่ำ
หน้าเหลืองแล้ว
ครับ
ทางนั้นต่ำ
โอ้
ปวดหน้าเหลืองแล้ว
ครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ครับ
หัวเฉลี่ยชั่วโมงละเกือบเส้นหนึ่งครับ
อ๋อ
ชั่วโมงหนึ่งเกือบเส้นหนึ่ง
ครับ ถามชุมชนที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เขาหาปลาอยู่ ก็บอกว่า น้ำจะขึ้นประมาณชั่วโมงละประมาณ1 เซนนะครับ ตอนนี้แม่น้ำมูลซึ่งเป็นแหล่งรวม แม่น้ำมูลและแม่น้ำชีนะครับ ที่ไหลมาจากจังหวัดต่างๆครับ ได้มาหลอมรวมอยู่ที่อุบลราชธานี เพื่อไหลลงสู่แม่น้ำโขง ที่อำเภอโขงเจียมนะครับ ฝั่งโน้นคืออำเภอวารินชำราบนะครับ ฝั่งนี้คืออำเภอเมือง ตรงที่ผม กำลังเดินรีวิวให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเป็นถนนเลียบ แม่น้ำมูลครับ ซึ่ง ถ้าโดยปกติแล้ว ก็จะมี เยาวชน จะมีผู้คนมาถ่ายรูป ในตอนเย็นๆมาพักผ่อนนะครับ แต่ว่าณวันนี้ ยังเหลือฟุตบาทเป็นบางส่วนนะครับ นี่จะให้เห็นชัดๆเนี่ย นะครับ น้ำไหลมา เห็นชัดๆเลยนะครับ แม้แต่ฟุตบาทกำลังจะท่วม หมานบอกครับ <laughs> ฝั่งตรงข้ามนี่เป็น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ และตรงข้างหน้าขวามือก็จะเป็น วัดสุปัตนะครับ ปลาตัวนี้ นี่จะปล่อยนะ ไปจับไปอยู่ ไปเลย ปลากระเดิดนะฮะ ลอยขึ้นมา ก็เลยปล่อยลงสู่น้ำมูล